สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอเจอกับเก๋กันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Vpop ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารความบันเทิงอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรที่เกิดขึ้นมากมายในประเทศไทย เก๋นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงแรกของเรานะคะนั่นคือช่วง Gossip World Wide Wow จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตบ้างนั้นไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ Gossip World Wide Wow ในวันนี้เริ่มต้นที่ข่าวของพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ที่พักหลังหายหน้าหายตาจากโลกโซเชียล จนทำให้แฟนคลับถึงกับประกาศตามหาผ่านทางทวิตเตอร์และอินสตาแกรมกันจ้าละหวั่นหนุ่มโป๊ปเขาจะรู้หรือเปล่านะ ว่าถูกตามหากันขนาดนี้ แถมยอดติดตามในอินสตาแกรมยังลดลง ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับการที่เจ้าตัวหายหน้าไปหรือไม่ งานนี้ต้องไปถามถึงความรู้สึกของหนุ่มโป๊ปกันสักหน่อย ว่ารู้สึกยังไงบ้าง จะมีอาการนอยบ้างไหมไปติดตามกันเลยค่ะ
ก็ มันช่วงโควิดด้วยครับ แล้วก็พอดีละครปิดหมดแล้วครับ
อืม
ก็รอถ่ายพรหมลิขิตภาคสอง ก็เลยไม่ไม่ได้ทำงานอะไร
อืม เออ
เป็นคนไม่ค่อยลงรูปอยู่แล้วครับ ปกติก็ไม่ค่อยชอบลงรูปอะไรอยู่แล้ว ก็ถ้าไม่มีอะไรแปลกใหม่จริงก็ไม่ลงก็
เออ
ก็เดี๋ยวหนังเรื่องนี้ออกก็คงได้ลงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีภาพของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ได้เห็นไหมคะที่แฟนๆไปตามหาในทวิตเตอร์ว่าเมนตัวเองหายไปไหนก็ไม่รู้
อืม หายไปไหน
ผมไม่ได้เล่น Twitter ก็เลย
เออ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ว่าจะเห็นใน
เออ
ไอ จี มากกว่าที่แบบ
เออ
เขาก็จะแบบ บอกว่าเออคิดถึงให้ลงรูปหน่อยเงี้ยก็มีครับก็
อืม
ค่ะ
เรามีตามใจบ้างไหมคะตามใจลงให้เขาสักหน่อยหาย
แต่เขามีแบบตาม
ก็ก็มีตามใจบ้างแต่ไม่ได้บ่อย
อ่า
เขา
ก่อนหน้านั้นที่พี่โป๊ปชวนแฟนคลับทำบุญบ่อยๆมันต้องพับแผ่นไปไหม
<laughs> อือฮึ ครับปีนี้ก็คงไม่มีฮะแต่ก็ส่วนตัวผมผมก็ทำของผมอยู่แล้วนะฮะก็แต่แค่ไม่ไม่ไม่จัดกับแฟนคลับเพราะว่า
อืม อืม
ก็คนเยอะ การรวมตัวแล้วก็ มันต้องจัดแจงอะไรอีกเยอะก็เลยไม่เอาดีกว่าครับเอา
อืม
มันจะเป็น
ให้มันเหมาะสมดีกว่า
มันจะเป็นปีแรกที่แบบไม่ได้ทำกับแฟนคลับ
อือหือ
ใช่น่าจะเป็นปีแรกในรอบสิบปีครับ
เออ
อืมจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไหมครับพี่โป๊ปอาจจะเป็นไลฟ์แทนหรือว่าอะไรเงี้ยพูดคุยกับแฟนคลับบ้างอะไรอย่างงี้
ไม่ค่อยถนัดไลฟ์ไปเลยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดใช่
หรอ
ตั้งกล้องไงพูดเฉย
ชอบ ไม่ถนัดถนัดแบบเจอกันแบบซึ่งซึ่ง
ๆอ่ะ
ตัวตัว
หน้าใช่เจอซึ่งซึ่งหน้า
เออ
เออ
เขาตามหาวันนี้วันๆเนี่ยเดี๋ยวมีบางส่วนหายไปไปเป็นไปด้อมอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หวั่นหรอกครับ มันเป็นธรรมชาติใช่ไหมไม่มีใครอยู่กับเราตลอดหรอกเดี๋ยวมันก็
เออ
มันก็เป็นไปตามนั้นแหละ
เออ
อืมอืม
ใช่ไหมมีมีเยอะเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็มีเยอะอย่างเงี้ยฮะก็
อ่าฮะ
ทุกอย่างก็สับเปลี่ยนกันไปนะตามยุคตามสมัยครับ
อืม อืมก็พวกคนถ้าถามเรื่องอย่าง follower คนก็ไปจับว่าแบบว่า follower เราก็ลดลงเหมือนอะไรเงี้ยอืม
ครับ ใช่ใช่ก็ก็น่าจะอย่างนั้นมั้งเพราะว่าก็ก็เห็นตอนแรกมันสามล้านกว่าๆใช่ไหมก็ลดลงอะไรเงี้ยก็ก็ไม่แปลกนี่ครับก็ก็มีสิทธิ์ที่จะลดลง
อืม ค่ะ เออ
ยังสงสัยไม่
ได้ ก็ไม่ได้คิดว่ายอด follow น้อยหรือมากแล้วงานจะมากด้วยอย่างเงี้ยก็เฉยๆครับ
อืม
ก็ช่วงโควิดอะเนอะไม่ค่อยได้ไปที่ไหนเลยไม่ได้ถ่ายรูปอัพโซเชียลสักเท่าไหร่ แต่เร็วๆนี้คงได้เห็นรูปบ่อยขึ้น เพราะเจ้าตัวเริ่มกลับมารับงานได้แล้ว แถมกำลังมีผลงานภาพยนตร์มาให้ได้ติดตามด้วย ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มโป๊ปก็อย่าลืมเข้าไปชมไปให้กำลังใจหนุ่มโป๊ปกันด้วยนะ ต่อที่ข่าวของนักแสดงสาวคนสวยที่มีดีกรีความแซ่บไม่แพ้ใคร อย่างสาวแซมมี่ดลชา ที่หลังๆมานี้รูปในอินสตาแกรมของเธอ ยิ่งดูยิ่งเพจขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะชุดในกองละคร ชุดทำงาน หรือชุดว่ายน้ำ เห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็อาจทำให้หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ตาวาวกันได้ งานนี้มีโอกาสได้เจอเจ้าตัว เลยต้องขอถามสักหน่อย ว่าทำไมถึงได้แซ่บเบอร์นี้ แล้วมีพวกโรคจิตตามมาเกาะแกะรังควานหรือเปล่า งานนี้อย่ารอช้าไปฟังจากปากของสาวแซมมี่กันได้เลยค่ะ
ไม่เราเราเราไม่ได้พยายามแซบหรืออะไรมันก็เป็นโอกาสที่แบบว่าเออไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้ทะเลรวมก็จะอยู่ทะเลบ่อยถ้าถ้ามีช่องว่างเราก็จะเอารูปแบบไปถ่ายรูปที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งชุดในละครและชุดที่เราเซตไป
อืมอืม อ๋อ เออ เออ
ด้วย
<laughs> มี fitting ไปเองส่วนตัว
มีมีมีด้วยค่ะก็ก็ทำหาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยๆแหละคืออย่างที่บอกว่าเราก็พยายามหาอะไรที่หลากหลายให้แบบว่าให้คนที่ติดตามทางอินสตาแกรมเราเราได้เห็นค่ะ
อ่า เออ เออ
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างชอบกันนะอืมแต่จริงๆแต่ถ้าถามว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีมันก็มีทั้งมีหมดทุกอย่างแหละค่ะแต่ก็เราก็ไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้น
อืม อืม อืม
อืมมีโรคจงโรคจิตมาทักไหมคะ
อืม อืม
มีค่ะ
ทำยังไงคะยังไง
ขนาดไหนยังไง
เอ่อคนที่จะโดนโดยตรงเนี่ยคือผู้จัดการมากกว่าเพราะว่าเบอร์โบเบอร์บนเอ่ออินสตาแกรมจะเป็นเบอร์ของผู้จัดการเขาก็จะโดนแบบตีสองตีสามก็จะโทรมาละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ เออ โทรไป เออ
แต่ของเรามี ดี เอ็ม เข้ามาไหมคะแบบว่าเอ๊ะยังสนใจอย่างเงี้ย
ดี มีนะมีอยู่ช่วงหนึ่งมีเหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะก็ก็มีแล้วก็เออปล่อยผ่านละกันก็ไม่ได้แบบ
อืมไม่ตอบโต้
อย่าอย่าเอามาให้มันเป็นมีอิทธิพลในชีวิตเราดีกว่า
มันเป็นการแบบใช้
เออ
ดี เอ็ม แบบหยาบคายเลยไหมคะหรือว่าเป็นเชิงยังไง
ค่อนข้างอนาจารแบบว่าส่งรูปอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยคือคือเวลา
เออ เออ
ดี เอ็ม อ่ะคนที่เราไม่ได้ follow หรืออะไรอ่ะมันจะมาเห็นแบบเป็นลางๆอ่ะซึ่ง
จะไม่เห็น อืมอืม
เออ
อ่ะพอนึกออกแล้วแล้วเราก็ก็
เออ
อ่า
กดบล็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช้วิธีการบล็อกไปแทน
ใช้วิธีการบล็อกเราเราอย่าไปให้ค่าเขาดีกว่าแบบ
อืม
เราเราปล่อยผ่านอย่าอย่าไปแบบอะไรแล้วคือคือเขาต้องการน่าจะต้องการแบบให้เราตอบโต้หรืออะไร
อืม เออความสนใจเรียกร้องความสนใจ
ใช่ใช่เราอย่าให้ความสนใจกับคนแบบนี้
เออ
ระวังตัวเองเอาแต่ดีกรีความแซ่บไม่ลดเนาะ
เออ
เฉพาะในรูปอินสตาแกรมค่ะแต่ว่าแต่ชีวิตประจำวันน่ะหนูไม่หนูไม่ได้แต่งตัวแบบนั้น
อ่า
อ่า
เดินเดินห้างหรือเดินไปไหนอย่างเงี้ย
เออ
แหมทำคอนเทนต์เอาใจแฟนคลับซะขนาดนี้ แฟนคลับไม่รักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ววะเนอะ แต่เพลงเต่างอยเวอร์ชันใหม่จินตลาปะทะลุงพลกำลังมาแรงเป็นอย่างมากตอนนี้ แต่กระแสนี้ก็มาพร้อมกับเรื่องดราม่าเพราะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นว่านี่เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ และเหมือนเป็นการฉวยโอกาสจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่มากกว่า วันนี้ได้มีโอกาสเจอจินตลา ลุงพลและป้าแตน เลยต้องไปถามทั้งสามคนถึงเรื่องประเด็นดราม่าต่างๆ เอาเป็นว่าทั้งสามคนจะชี้แจงว่าอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ถ้า ถ้ามีบางเพจหรือบางกระแสนะครับที่บอกว่าลุงใช้จังหวะ การเสียชีวิตของน้องชมพู่เพื่อที่จะหางานเข้าตัวหรือว่าทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงอันนี้ลุงยืนยันแล้วว่า ลุงไม่ได้เกาะ ไม่ได้เกาะกระแสที่ว่าเสียน้องเสียชีวิตแล้วลุง จะฉวยโอกาสในจังหวะนี้ สร้างให้ตัวเองมีชื่อเสียง ผมเองก็ยังเป็นคนเดิม ที่ อยากรู้ว่าใครทำกับน้อง ผมไม่ได้ต้องการ พวกทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายแต่ช่วงนี้ ผมไม่ได้ทำงานเลย ทุกวันนี้ผมอยู่ที่บ้าน ซึ่งใครจะมองยังไงก็แล้วแต่ถ้า ถ้าเรื่องนั้นๆไม่ได้ได้ไม่ไม่ได้ออกมาจากปากผมผมจะไม่มีไม่มีความรู้สึกว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จแต่ถ้าใครอยากรู้จัก ว่า ผมเป็นคนยังไงเกาะกระแสที่น้องเสียชีวิตแล้วช่วยโอกาสไหมอันนี้ผมไม่ ไม่เก็บมาคิดครับเพราะว่ามันไม่ใช่ ประเด็นที่ผมต้องคิดว่า คนเขาจะมองว่า ฉวยโอกาสหรือเปล่าจริงแล้วผมบอกว่ามันเป็นเป็นเรื่องดีที่มีเข้ามาในครอบครัวมากกว่าถ้าถ้าถ้าพูดถึงว่าเรื่องเรื่องการทำ เอ็ม วี เนี่ยกับ เอ็ม วี ของพี่จินนะเนาะ คือ ไม่ใช่ว่าเกาะกระแสนะครับทุกคนพยายามที่จะมาให้กำลังใจซึ่งอย่างอย่างของพี่จินเนี่ย พี่จินเองก็เขาก็มีผลงานเพลงอยู่แล้วก็อยากจะให้กำลังใจลุงก็เลยอยากจะชวนลุงมาสร้างสีสันกับงานเพลงทำให้ลุงเนี่ย ไม่ท้อให้ต่อสู้ต่อไปอะไรประมาณนี้ครับไม่คิดว่าเป็นการฉวยโอกาส การมอบเงินนี้ยังยืนยันไม่มีนะครับที่บ้านไม่มีการมอบเงินให้ผมผมไม่ได้เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นจะมีบางเพจบอกว่าลุงเปิดรับบริจาคเงินได้เงินหลายสิบล้านอะไรพวกนี้ไม่มีครับก็ยังยืนยันว่าไม่มีเงินเข้าในบัญชีผมยืนยันครับ เงินเงินแสนจะเงินหนึ่งแสนบาทที่ออกไปเมื่อกี้ก็เป็น เงินที่ทางผมได้มีโอกาสร่วมงานถ่าย เอ็ม วี กับพี่จินตลาและพี่จินตลาก็ได้มอบสิ่งดีจุดนี้ให้ให้ผมแทนคุณคือ เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นสินน้ำใจบางอย่างที่พี่จินบอกว่าเออในเมื่อลุง ได้แสดงออก ไปถ่าย เอ็ม วี ให้พี่จินแล้วพี่จินก็มอบสิ่งนี้กลับมาผมว่าเงินหนึ่งแสนบาทมันยังจะน้อยไปเท่าเท่ากับกำลังใจที่พี่จินมอบให้
พี่จินนะคะเราก็โดนเราก็โดนกระแสตรงนี้ด้วยเหมือนกันในการดึงลุงพลมาร่วมงานครั้งเนี้ยค่ะ
จริงอ่าตอนแรกๆอะค่ะมัน <laughs> ไม่ได้คิดเป็นแบบทำเพลงร่วมกัน คือตอนแรกๆเกิดขึ้นจากที่ มีงานไหว้สาพญาเต่างอยวันที่หนึ่งกันยาที่เราวางแผนกันกับผู้ใหญ่ทุกปีอะค่ะที่หนูไปแต่เผอิญอะ อ่าทางผู้จัดการหนูอะค่ะ อ่าบ้านอยู่ใกล้ลุง ท่านสอทอภูมิค่ะ ท่านไปถ่ายรูปกับลุง แล้ว รูปมันเด้งขึ้นมาเห็นเห็นทางแคทนายเล่า
ครับ
แล้วทางแคทนายก็เลยพูดว่า ลุงพลกำลังดัง ชวนลุงพลมามางานไหว้สาพญาเต่างอยดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเนี่ย ไปร้องเพลงที่ไหว้สาก็บ่อยแล้วคนจะเบื่อ เพราะหนูไปหกเจ็ดครั้งแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดลุงพลมาแฟนเพลงก็คงจะมาเยอะแล้วก็ลุงก็ชอบทำบุญอยู่ก็ ทางผู้ใหญ่ติดต่อกันแต่หนูหนูยังไม่รู้เลย <laughs> ทีเนี้ย
จริงๆมันก็มี
หนูยังไม่ทราบ
มันจริงๆก็มีอีกหลายค่ายนะครับที่เป็นค่ายเพลงแล้วก็เป็นผู้จัดการแล้วก็มีงานที่สกลนครด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานไหลเรือไฟงานประจำปีแห่ปราสาทผึ้งก็มีติดต่อมาก่อนหน้าพี่จินก็มีอีกอีกอีกหลายๆงานครับที่ติดต่อมาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานการกุศลซึ่งผมก็ทำทำงานด้านนี้อยู่แล้วจิตอาสาผมทำอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถามพี่จินนิดนึงค่ะคือตอนนี้คดียังไม่สรุปใช่ไหมคะพี่ถ้าเกิด ผลมันออกเป็นที่ว่าลุงพลเป็นคนร้ายพี่จินจะว่ายังไงบ้างคะ
ที่ของงาน
อ่า หนูก็หนูก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหนู หนูแบบว่ามันเหมือนมัน
อืม
มันได้ทำงานแต่หนูก็ไม่ได้ไปมองถึงคดีลุงเพราะว่าคดีลุงหนูไม่ค่อยได้
ใช่ผมผมเชื่อว่าผลงาน เอ็ม วี ที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่จินนะเนาะ ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ไปกระทบกับ คดีน้องชมพู่ผมเชื่อว่าพี่จินน่าจะสบายใจไม่น่าจะมีอะไรเป็นห่วงเนาะเรื่องนี้ครับ ก็ต้องตอบแทนพี่จินตรงนี้ว่า ถ้าเป็นบทเพลงการร้องเพลงการ ทำให้ ทำให้คนดูมีความสุขนั้นนั่นคือสิ่งที่เราพยายามสื่อออกไปกับบทเพลงถ้าเกิดสิ่งไหนที่ทำแล้วมันไปกระทบกับรูปคดีของน้องชมพู่ผมก็จะปฏิเสธทุกเรื่องครับ
ค่ะ
อ่ะพี่แล้วคำนี้พี่จินรู้สึกยังไงคะแบบมาเกาะกระแสลุงพลใน ในจังหวะนี้พอดี
มันก็เหมือนคล้ายๆเนาะเพราะลุงก็ดังเนาะก็แบบ อยากให้ลุงไปร่วมในงานนะคะเพราะว่าดูข่าวช่องไหนก็เห็นแต่ลุงก็ก็แบบว่าเออถ้าเกิดมาร่วมคงจะดีเพราะว่าลุงกำลังดังก็แบบเอาลุงมาด้วยค่ะก็
พี่จินคะกลัวไหมคะว่าแบบคนจะมองว่าพี่จินเลือกข้างอย่างเงี้ยค่ะแบบ
บ่บ่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้เล่นโซเชียลของหนูเนี่ยคือเขาบอกให้หนูร้องหนูก็ร้องเขาบอกให้ หนูทำหนูก็ทำแต่ว่าคนที่จะรู้คือผู้จัดการหนูที่ไปคุยกับทีนี้เขาบอกให้หนูส่งเสียงไปขอบคุณลุงค่ะหนูก็อัดเสียงส่งไปให้แล้วมันก็ ทางผู้ใหญ่จะวางแผนให้หนูค่ะแต่ของหนูก็จะทำหน้าที่ว่า ให้หนูทำอะไรหนูก็ทำ
พี่จินเองเครียดไหมคะเพราะอยู่ดีก็ตัวเองก็โดนดราม่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีมีด้วย จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องดีนะครับการการที่คดีน้องชมพู่ก็ยังยังไม่ได้สรุปอะไรง่ายๆซึ่งซึ่งเหตุการณ์เนี้ย ผมซึ่งเป็น คนที่คนที่เรียกว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของของโลกโซเชียลแล้วก็สายตาของ ที่มีคนเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ย ผมน่ะน่าน่าจะเป็นคนที่น่าจะคิดคิดมากกว่าพี่จินด้วยซ้ำไป
แต่คิดไหมคะว่าอยู่ๆตัวเองก็จะดังทำอะไรก็เป็นกระแสไปหมด
ไม่ไม่เคยคิดเลยครับว่าตัวเองจะมาถึงจุดๆนี้ผมก็
ลุงพลครับตอนนี้เริ่มมีเริ่มมีสินค้าเริ่มมีงานเข้ามามากมาย ที่ตัวลุงพล
ก็ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ส่วนมากส่วนมากเป็นงานแบบไหนอะคะ
ก็จะเป็น
สินค้าหรือว่าเป็นงานแบบไหน
งานรีวิวสินค้านี่ก็มีบางอย่างครับที่ผมบอกว่าถ้าจะเกิดเป็นงานรีวิวสินค้าก็ผมขอใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อน เพราะว่าครับก็ก็จะรีวิวให้ครับถ้าเกิดเราใช้ใช้แล้วดีผมก็จะรีวิวให้
เป็นอะไรคะเป็นครีมเป็นของกินหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคะ
เป็นเป็นอะไรก็ได้ครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคนไทยเราทำครับ
แล้วพวกงานโชว์ตัวอะไรทั้งหลายตอนนี้เริ่มมีติดต่อเข้ามา
งานโชว์ตัวก็ น่าจะปีมีของพี่อุ๊บวิริยะนะครับที่ที่ท่านเห็นว่าช่วงนี้ผม ผมไม่มีรายได้อะไรเขาในครอบครัวก็ พี่อุ๊บวิริยะก็ให้โอกาส หางานเข้ามาให้ที่ครอบครัว
แสดงว่า
เป็นคนดูแล
ก็ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดูแลครับพี่อุ๊บก็จะพยายามหางานให้ลุงกับป้าทำคู่กันประมาณนี้ครับ
อย่างนี้ผู้จัดการส่วนตัวดูแลหรือว่าดูแลเอง
ไม่มีครับผู้จัดการนั่งอยู่ด้านข้างครับ
ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้จัดการอะไรที่ไหนว่าทุกอย่างต้องผ่านป้า
เพราะว่าบางบางบางอย่างเขาบอกว่า บางสื่อบอกว่า ลุงพลเลือกไอซ์เป็นไอซ์สารวัตรเป็นผู้จัดการจริงๆแล้วไม่ใช่ครับคือ คือที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีผู้สื่อข่าวเข้าลงพื้นที่แล้วก็เกาะเกาะคดีน้องชมพู่ก็ มีไอซ์สารวัตรที่ที่ ที่ได้ใกล้ชิดแล้วก็พยายามดูแลกันมาตลอดแล้วว่าไม่อยากให้สื่อออกจากพื้นที่อยากให้สื่อ ช่วยดู เรื่องคดีความต่างๆก็ รู้สึกว่ามีโอกาสได้คุยกับไอซ์แล้ว น้องไอซ์เขาน่าจะมีประสบการณ์ใน ในด้านการทำงานแล้วก็ความรู้ความสามารถก็เลยก็เลยอาศัย น้องไอซ์เป็นที่ปรึกษาแต่ไม่ใช่ผู้จัดการครับ
เวลาเกณฑ์รับงานก็ต้องผ่านป้าแตนเป็นคนพิจารณา
ใช่จ้ะ
ครับ
ถ้างานไหนที่เรารับแล้วมันคือเราจะรับเนี่ยถ้าคิดว่าเราไม่สบายใจแพงแค่ไหนเราก็ปล่อย เราเอาที่สบายใจเรา
เห็นว่าตอนนี้ fever ค่าตัวขนาดไหนแล้วคะ
อ้าวเราไม่รู้แต่เราไม่กล้าตั้งอะไรที่มากมายเพราะว่าเราก็ชาวบ้านธรรมดานะ คือไม่เคยคิดว่าจะโอกาสถึงขนาดนี้นะแต่คือมันเยอะน่ะ ถ้ามันเยอะไปอ่ะเราก็เกรงใจเขา
รีวิวสินค้าตัวหนึ่งเจ็ดหมื่น
ค่าตัวของลุงตอนนี้เป็นหนึ่งแสนแล้วเออ
ต่อตัว
ก็ ตอนนี้ยังไม่มีมานะครับที่ว่าเจ็ดหมื่นแต่แต่แต่ก็น่าจะมีนะผมว่าน่าน่าจะมีเพราะว่า
ใช่ <laughs>
ผมก็เชื่อว่ามันมันคงจะมีโอกาสได้ทำได้รีวิวตรงนั้นครับ
แต่ตอนนี้มีเข้ามาเยอะไหมคะป้าแตน
ไม่เยอะเราจะไม่เยอะเพราะทุกอย่างก็ ก็คือ มีเราก็ต้องพิจารณาอะไรอีกมากมายนะเพราะว่าเราประสบการณ์เราไม่มี เราก็คือเราหาหาคนที่มีความรู้ช่วยเรามากกว่าไอ้ที่เราไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่เสี่ยงกับ กับงานพวกนั้นด้วยเพราะว่าบางทีแบบถ้ามัน คดีด้วยอะไรด้วยยังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยเราไม่กล้ารับอะไรที่มัน แบบผูกมัดเราอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็รับไปเล็กน้อยไป
อย่างเมื่อกี้นี้ยังเป็นสถานะผู้ต้องสงสัยอยู่ครับ
ใช
ก็ถ้า
่
ถ้าว่าในสายตาของพ่อแม่ชมพู่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่แต่ว่าถ้าถ้าเป็นทางด้านของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ก็พยายามออกมาพูดว่า เจ้าหน้าที่ไม่เคยพูดว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัยครับ
เอาเป็นว่าลุงพลก็ย้ำชัดว่าไม่ได้ฉวยโอกาสจากคดีน้องชมพู่ พร้อมบอกว่ายังเป็นคนเดิมที่อยากรู้ว่าใครทำกับน้อง ส่วนด้านจินตราก็ยืนยันว่าไม่ได้เกาะกระแสลุงพลแน่นอนค่ะ เพราะมีข่าวเลิกลากันมาสักระยะทั้งเลิกจริงเลิกแก้เคล็ดสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามกับติ๊กบิ๊กบราเธอร์จนหลายคนงงงวยว่าความจริงแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ล่าสุดหนุ่มได้ออกมาประกาศกลางอินสตาแกรมพร้อมโชว์ใบสำคัญการหย่ายืนยันสถานะว่าทั้งคู่หย่ากันจริงๆพร้อมยังบอกอีกว่าตนเองกับฝ่ายหญิงแยกกันอยู่แล้วตอนนี้ขอทำหน้าที่แค่พ่อกับแม่เท่านั้นงานนี้บรรดาแฟนคลับต่างพากันเข้ามาให้กำลังใจและแสดงความคิดเห็นกันเพียบบางคนบอกว่ายังไม่เชื่อว่าหย่าจริงเพราะเห็นยังอยู่ด้วยกันอยู่บางคนยังคิดว่าเป็นการหย่าแก้เคล็ดหรือเปล่างานนี้คงต้องรอเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันกันอีกครั้ง กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการของเรานะคะนั่นคือช่วง Insight ช่วงนี้นะคะจะมีกิจกรรมพิเศษมากมายมาฝากคุณผู้ชมกันเอาเป็นว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.แถลงข่าวเปิดตัวโครงการ จี เอช บี Creative Innovation Contest โครงการประกวดความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมในหัวข้อ นวัตกรรมแบบไหนที่ทำให้คนไทยมีบ้านได้ง่ายขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ในการคิดค้นนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ ทั้งทางด้านผลิตภัณฑ์ บริการ หรืออื่นๆได้แบบไม่มีข้อจำกัด และสามารถดำเนินการต่อได้จริง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าประชาชน ผู้ใช้บริการ และการเข้าถึงบริการธนาคารได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เหมาะสมกับยุค New Normal ชิงรางวัลทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท
โครงการนี้ที่เราเริ่มขึ้นมานะฮะเราเริ่มขึ้นมาจริงๆเราเริ่มจากกรณีที่ว่าเราอยากจะสร้างการรับรู้ของนิสิตนักศึกษาครับว่าให้รู้จักธนาคารสงเคราะห์พันธกิจธนาคารทำให้คนไทยมีบ้าน เมื่อให้อยากประชาสัมพันธ์ให้การรับรู้เนี่ยเราก็อยากนำให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยมีนวัตกรรมต่างๆที่ทันสมัยเนี่ยมาร่วมส่งผลประกวดกับธนาคารเรา เพื่อนำนำนวัตกรรมใหม่ๆที่ทันสมัยเนี่ยมาใช้กับธนาคารเรา รูปแบบเนี่ยที่เราส่งเข้าประกวดนั่นคือว่าในส่วนที่ว่าเราให้รวมกันว่าประมาณไม่เกินห้าคนนะครับแล้วสร้างมูลค่าของ รางวัลขึ้นมาแล้วก็นำผลงานเข้าประกวดโดยคลิปเนี่ยไม่เกินสามนาทีแล้วเราเข้าไปไปโรดโชว์ให้กับกับมหาลัยสามสิบสองมหาลัยทั้งหมดเลย นะครับ
เกณฑ์การพิจารณานะคะจะมีอยู่ ห้า หัวข้อนะคะ จะเป็นเรื่องของการเป็นนวัตกรรมนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของแนวคิด นะคะ แล้วก็เรื่องของการออกแบบนะคะ การสามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็สุดท้ายก็คือการนำเสนอค่ะ แต่ละหัวข้อก็จะ ยี่สิบ คะแนนค่ะ รวมทั้งหมดเป็น ร้อย คะแนนค่ะ
อย่างนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาดูรายละเอียดหรือว่าสามารถอ่าส่งคลิป ได้ตั้งแต่วันไหนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ
เอ่อตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ วันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ผิดพลาดก็คือประกาศผลเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ
ครับคือนิสิตนักศึกษาเนี่ยจะได้รับกรณีแรกคือมีความคิดสร้างสรรค์ที่นำผลงานทันสมัยเนี่ยให้มาสู่ธนาคารเราและต้องทำทำให้คนไทยมีบ้านง่ายขึ้นนี่ประเด็นแรกเป็นการสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้เขานะครับในส่วนที่ธนาคารได้รับคือนำผลงานที่ทันสมัยของเขาเนี่ยมาใช้ปรับใช้กับธนาคาร ซับอย่างอย่างอย่างที่ดีที่สุดก็คือว่าที่ดีที่สุดก็คือว่าในส่วนของพนักงาน ของนิสิตนักศึกษาที่ปีสามปีสี่เนี่ยเราจะเรียกมาสัมภาษณ์ในกรณีที่สรรหาเข้ามาร่วมงานธนาคารเลยนะฮะได้งานด้วยนะครับในช่วงนี้
โดยนิสิตนักศึกษาที่สนใจต้องเป็นนักศึกษาระดับชั้นปีที่ สาม และ สี่ ของสถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย รวมตัวกันเป็นทีมจำนวนไม่เกินทีมละ ห้า คน สามารถส่งผลงานในรูปแบบคลิปวิดีโอ ความยาวไม่เกิน สาม นาที ระหว่างวันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง เก้า ตุลาคมนี้ โดย สิบ ทีมที่เข้ารอบได้เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป ก่อนนำเสนอผลงานอีกครั้ง ในรอบตัดสิน ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ทีมที่ชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับทุนการศึกษาจำนวน ห้าหมื่น บาท สมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงานเปิดตัวแคมเปญ ราชประสงค์ Stronger Together Art from the Heart งานศิลปะสร้างกำลังใจ รวบรวมผลงานเพลงกว่า เจ็ดสิบ บทเพลง และภาพผลงานศิลปะ เก้า ภาพ จากกลุ่มศิลปินทั้งด้านมิวสิกและอาร์ตกว่า ห้าสิบ ชีวิต บอกเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ให้กำลังใจทุกคนที่ผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มาด้วยกัน พร้อมฟื้นฟูการท่องเที่ยวภายในประเทศ ให้กลับมาคึกคัก โดยมีการเปิดเพลงพร้อมคลิปเสียงจากศิลปินบนราชประสงค์วอล์ก จากทางเดินเชื่อม บี ที เอส สถานีชิดลม ถึงสี่แยกราชประสงค์ และจากเกสรวิลเลจ จนถึง The Platinum Fashion Mall และจัดแสดงผลงานศิลปะ เก้า ภาพ บนราชประสงค์วอล์ก จากกลุ่มศิลปินหลากหลายวงการ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยมีตัวแทนศิลปินประกอบไปด้วย ยูนปัณพัฒน์ พีเซเว่น จักรีคงแก้ว เต๋าจากวงไม้ เบิ้มจากวง ซิกซ์ตี้ Mile และเกตจากวง The Loop ร่วมพูดคุย พร้อมบอกเล่าถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อจุดประกายความสุขผ่านแคมเปญนี้ และหลังจากนั้นจะมีการนำภาพผลงานศิลปะทั้งหมดไปจัดแสดงณชั้น จี เกสรทาวเวอร์ และจะมีการจัดจำหน่ายภาพผลงานศิลปะเพื่อนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย ไปบริจาคเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลตำรวจ และสถาบันบำราศนราดูร ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook We Love ราชประสงค์ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เค เค ดาวน์ทาวน์ ดอท คอม และ Instagram ราชประสงค์ค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้สำหรับข่าวคราวที่เกดนำมาฝากกัน เรียกได้ว่าครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาหมดหมดเวลากันอีกแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อยากมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ ก็ทุกวันศุกร์นะคะ กับรายการ Vpop ค่ะ เวลาดีๆ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางสถานีผ่านดาวเทียม IPM ช่อง Music Hub เอช ดี นั่นเองนะคะ วันนี้เกดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ อาทิตย์หน้าจะเจอกันใหม่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ